เอาขุดสระว่าอันนี้ผู้ใด
แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ผมเห็นสิ่งที่ผมสิได้แล้ว นี่นะครับ มันใหญ่ดี คำใหญ่คำโต มันต้องตัวนี้ บักหยังเกาะ
ผักปังญี่ปุ่นครับ
ผักปังญี่ปุ่น
ผักปังเขียว ผักปัง
ปังญี่ปุ่น เดี๋ยว มื้อนี้ต้องได้แล้วมื้อนี้
แซ่บแซ่บ
บ่ได้บ่ออกจากนี้
นี่ เห็นยังสิเบี้ย บักแงว บักคอแล
นี่นะ
ครับ เอาเม็ดมาปลูก
จะใครเอากระต่ามานำ
ครับ
โอ้ย
สวนอยู่ไกลโพด
ต้นเกิดแน่บ่เกิดแน่เขาก็คือตามวิถีแหละ ต้นใดบ่เกิดเขาก็ครับ คอยดูเขา
โอ้ บักแงว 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 ตัวนั้นบักปัง บักปัง บักปังมีทั้งสองสีบัดนี้
ครับ
เอากระต่าใส่เมื่อ
เอ้า คือมีสองสีเนาะ
ผักปังแหล่ครับ ผักปังเขียว
เออ ของ
ต้องใส่ได้ไปเพาะ เอาไป เอาตัวที่เพาะ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ตัวม่วงก็มีเตือเต็มอยู่ มื้อนี้ลอยมื้อนี้ อย่าให้เจ้าของเขาเห็นเด้อ
อย่างน้อยต้องได้ อย่างบ่ได้ต้นก็ต้องได้ยอด
ยางเหียงครับ
อ๋อ ยางเหียง
พูน
ไม้สาดของบ้านเฮา
ครับ ไม้สาด
บักสาด บักสาด
ครับ
นี่ โอ้ งามกว่าของเฮาเว้ย ของเฮาบ่ได้บำรุงขี้ปุ๋ยบ่หึ
ปลูกไว้ก็สิไปเฮ็ดอุโมงค์ต้นไม้
โอ้ ยางเหียง ยางเหียง
คือเฮาใส่แบบว่า
เอาไม้บ้านเฮา
พื้นเพ
ไม้พื้นบ้าน เพราะว่าแถบนี้มียางเหียงหลายนะครับ
แม่นครับ หลาย
นี่ ตัวนี้หยังเกาะ
ต้นชายา ชายา หรือต้นผงชูรส
เออ ต้นผงชูรสนะครับ
ขนาด
ตอนนี้ชำไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ใครอยากได้มาเอาเด้อ
เอาต้นทางนี้ดีกว่า ทางนี้โต
ทางนี้สิโตเนี่ย
อ๋อ ต้นนี้ก็โตใหญ่
ครับ
เออ
ไปชำแยกแล้ว ไม่ต้องไป
บางคนก็วนซ้ายวนขวาอยู่
<laughs> ท่าน ผอ. เพิ่นขอไว้ อันนี้ล็อกไว้ให้ท่าน ผอ. เพิ่นอยู่ <laughs> อันนี้ล็อกไว้เพิ่นนี่
โอ้ ไผสิมาขน อยู่ใกล้ปานนี่ บอกว่าหาทางเข้า หาทางเข้า
ค่ะ
ฮะ
แม่บ่เอาแม่นบ่
ผมน่ะบ่เอา ผอ. เอากับขนไปเอง
มันต้องมีคนขนช่วยสิ
นี่ แต่ว่ามักคือการเฮ็ดภู ถามอีหลี
ครับ
เอาแนวคิดมาแต่ไสมาปลูกพูน สองคนนี่ไผเป็นคนคิดเอาปลูกพูน
ถามคนเพิ่น อันนี้คน
หนูเป็นคนคิด
คนคิดเพิ่น
เป็นหยังจังอยากปลูกพลู เอาเจ้าของเคี้ยวบ่
บ่ บ่เคี้ยวค่ะ
เออ
แต่ว่าคิดว่าตลาดพลูน่ะสิเหมือนเป็นรายได้ให้เฮาได้ เหมือนแบบพอกินพออยู่จั่งซี้นะคะ แต่ก่อนกะเห็นแบบแม่เราซื้อในตลาด เขาซื้อในตลาดเรา เขาเหมือนสิใส่ปุ๋ยเคมี มีสารเคมี แต่ว่าเฮาก็บ่อยากให้เขาแบบได้รับสารเคมีตรงนี้ เฮาก็เลยคิดว่า แม่เป็นคนเคี้ยวหมากนำ ก็เลยว่า ตอนแรกคิดว่าสิปลูกให้แม่เคี้ยว โดยที่บ่ต้องซื้อเขา แต่คิดไปคิดมา โอ้ ผู้เฒ่าในบ้านยังหลายอยู่ ก็เลยคิดว่าปลูกหลายๆ ดีกว่า เพื่อแบบขายให้ผู้เฒ่าในบ้านนี่แหละค่ะ
โอ้
แล้วก็อนาคตอาจสิมองเห็นตลาดข้างหน้า อาจสิมีแบบส่งออกข้างนอกนำ แต่ว่าตอนนี้เฮาเพิ่งเริ่มปลูก เฮากะส่งในหมู่บ้านก่อนนะคะ
ครับ
เวลามีพิธีมีหยังจั่งซี้ คนไทยเฮาเนาะ เขาก็ต้องใส่พลูในการทำ เหมือนแบบเวลาลงนา ลงไฮ่ลงนาจั่งซี้ก็ต้องมีการม้วนพลู สี่คำ หมากสี่คำ มีหยัง
บ่ซั่น
เขา
บ่ซั่นในนี่ก็ยังขาดก็คือหมาก กำลังเริ่มปลูก
ค่ะ กำลังเริ่มปลูก
แล้วก็กะละพึก ต้องเอามาปลูก
สีเสียดอีหยังอีกนะ
ต้นสีเสียด ต้นขะยอมมีแล้ว
มีแล้ว
ถ้าไผใส่ต้นขะยอมเคี้ยวเนาะ
เห็นแม่เราว่าต้นมะหาดก็ได้ ได้เปลือกมะหาด
เปลือกมะหาดก็ได้
เออ เพิ่นว่า
มะหาดนี่ส่วนมากสิเคี่ยวกับใบหยัง ใบบักเกาะ บักพอก กะออกแดงคือกัน บ่กัดปากนำนะครับ แต่สนใจก็คือแนวคิดของปลูกพลู
ค่ะ
บ่ทันมีพันธุ์บ่
อันนี้มันพ่นแต่น้อยๆอยู่ค่ะ มันย้านมันตายนะ
ย้านมันตาย
ให้มันใหญ่กว่านี้ได้สิซ้ำไว้ให้ค่ะ
โอ้ มาหลักนะบ่มื้อหลัง
มัน อันนี้ลงได้ยังพัน
มีตัวนั้นแก่แล้ว
ยังพันขอบปี
มันแก่
อันนั้นหน่วยนั้นน่ะ หนูสิเอาไว้เป็นพันธุ์นะคะ
โอ้ บักหยัง บักหยัง
บักฟักค่ะ
มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
หน่วยเดียวที่เอาไว้เป็นพันธุ์
เป็นพันธุ์ยังได้มาหน่วยเดียว
กะเม็ดมันเป็นพันธุ์เลยเนาะ
โอ้ <laughs> นี่นะครับ นี่ เป็นสิ่งที่เฮาปลูกแล้ว เอาไว้เป็นใช้เมล็ดพันธุ์นะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่กำลังมองว่าการเฮ็ดศูนย์เพาะกล้าพืชผักนะครับ ควรสิเป็นเม็ดผักที่สามารถเอามาขยายพันธุ์ได้ บ่แม่นของนายทุนที่เอามาปลูกแล้วบ่สามารถขยายพันธุ์ได้เนาะ เฮาต้องฮู้จักเก็บพันธุ์นำ
แม่น มันเป็นอีหลีเรื่องเมล็ดพันธุ์เนี่ย
ขึ้นไปเหยียบข้างบนได้เลยค่ะ แป้ง
รักษาเมล็ดพันธุ์เพื่ออนาคตข้างหน้า เพื่อลูกหลานข้างหน้า
อันนี้เป็น
แม่น
ไปซื้อ ไปซื้อเรื่อยๆ เฮาก็ต้องเสียตรงนี้ แต่สิ่งสำคัญการซื้อเมล็ดพันธุ์จากบริษัท ผมบ่เอ่ยนามเนาะ ในประเทศไทยเฮา การเลือกซื้อพวกนั้นไป เฮาสิบ่ได้คุณค่าทางอาหารของเมล็ดพันธุ์ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ที่เอาไปในนั้น เขาเฮ็ดสร้างขึ้นเพื่อรองรับสารเคมี ถ้าบ่มีสารเคมีในการปลูก ในการใส่อิหยังนี่ มันสิเฮ็ดให้ปลูกแล้วก็จ้อนขี้ร้าย อิหยังนี่บ่งามนะ
ขยายพันธุ์บ่ได้
แม่นครับ เอาพันธุ์บ่ได้
งาม งามเทื่อเดียว
แม่น
อีกครั้งต่อไปก็คือแล้ว
แม่น ถ้าบ่ใส่ปุ๋ยเคมีก็บ่เกิด บ่งามครับ สิเป็นจั่งซั้น แต่เมล็ดพันธุ์พื้นบ้าน เฮาปลูกแบบบ้านๆ ใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายเฮาอิหยังนี่ มันก็สิเกิดงาม แล้วก็รักษาพันธุ์ได้อีกครับ เนี่ยสิเป็นหลายผักพื้นบ้านเนี่ย เฮาควรเก็บไว้ให้ดีที่สุดครับ เพื่อเป็นมรดกส่งต่อคนรุ่นหลัง
คนรุ่นหลังเนาะ ของเฮาเองนี่แหละ เอาคุณ ท่านยายลักษณ์ สารพี